แปลปกสลากทั่วไป สลากการกุศล แอดใบเขียว เข้าติดติด มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูการแปลปกสลากของแอดนะครับ ของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ใบแรกนะครับเป็นใบธรรมดานะครับ ใบธรรมดาก็จะมีนะครับ มีสังเกตดูว่าจะมีวัวสองตัวนะครับ วัวสองตัวก็สองนะครับ แล้วก็จะมีนะครับเท้านะครับ เท้าทั้งสี่นะครับ ก็เป็นสี่นะครับ แล้วก็จะมีรวมกันนะครับ จะเป็นสอง สี่ สี่นะครับ จะมีสองตัว แล้วก็จะมีเท้านะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับสลากการกุศลนะครับ สลากการกุศลก็จะมีเป็นรูปตึกนะครับ รูปตึกแล้วก็มี สลากการกุศลนะครับ ก็จะมีตึกตึกนะครับ เป็นเหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะมีนะครับแพทย์นะครับ ที่มารับป้ายนะครับ จากนะครับการมอบป้ายสร้างตึกครั้งนี้นะครับ ครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีนะครับตัวเลขที่น่าสนใจเลยนะครับท่านทั้งหกนะครับก็แปลด้วยหกนะครับ แล้วตึกตึกก็มีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีแล้วก็มีทรงพุ่มต้นไม้ออกมาหนึ่งพุ่มนะครับ ก็แปลเป็นด้วยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจับคู่มาเป็นนะครับหกหนึ่งหนึ่ง หกหนึ่ง หนึ่งสอง แล้วก็มีสังเกตว่านะครับท่านนะครับ มีทั้งหมดหกท่านนะครับ ก็จะมีแขนทั้งหมดนะครับสิบสองแขนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจับคู่มาเป็นนะครับหนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะครับ ตึกนะครับก็สังเกตว่าตึกจะเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับสี่ก็แทนด้วยสี่นะครับ แล้วก็มีตึกเดียวนะครับ ตึกเดียวก็แทนด้วยศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามานะครับ ตามต่อแอดใบเขียวนะครับ ทดลองสูตรใหม่นะครับ งวดวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เข้านะครับเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็คือนะครับกลับกันนะครับเป็น สองแปด นะครับ เป็น หกสองแปด นะครับ ถ้าจับเข้าคู่ถูกก็ได้ได้รับรางวัลเลยนะครับ เข้าลอตเตอรี่นะครับ มวนมาดูแอดใบเขียวนะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตัวเลข สาม ตัวให้มานะครับ หกสี่ห้า หกสี่เจ็ด สี่ห้า หกห้า สี่เจ็ด หกเจ็ด นะครับ ตัวเลข สอง ตัวด้วยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ทั้งหมดเป็นแค่แนวทางนะครับ แนวทางนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ถ้าเอาไปลงทุนก็ยังมีความเสี่ยงสูงอยู่นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ